เปิดร้านอีกแล้วแฮะ จะมีลูกค้าไหมเนี่ยวันนี้เนี่ย
ร้านน้องอยู่ไม่ใช่ร้านคุณ ร้านน้องอยู่ไม่ใช่ร้านคุณร้านอยู่ที่ร้านผมไม่ใช่ร้านคุณอยู่ไม่ได้แปลว่าคุณแต่อยู่ที่แปลว่าผมร้านผมคือร้านน้องอยู่ฝากอยู่หน่อยนะ ร้านผมคือร้านน้องอยู่ฝากอยู่หน่อยนะ วันนี้เปิดทำการแล้วอย่าลืมกันละ ลิงก์ใต้ได้เลยฝากด้วยกันละมาละ
ร้านน้องยูนะครับ เปิดทำการเรียบร้อยนะครับ วันนี้เนี่ยลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ Roblox Plants versus. Brainrot เก้าสิบเก้า Night in the Forest หรือว่าจะเก้าสิบเก้าคืนนะครับ ในป่าลึกลับ อุกกาบาตชนโลกและล่าสุด <laughs> แต่ว่ายังไม่ได้เล่นละเอียด และใช่ครับ Steal a Brainrot Lost a Brainrot ของเรา และขาดอะไรไป เอ้า Grow a Garden <laughs> ที่ Grow a Garden เนี่ยมาช้าสุดเนี่ย เป็นเพราะว่าเขาพิเศษกว่าเพื่อนไม่จริงๆเป็นข้ออ้างจริงๆแล้ว ผมเล่นเนี่ย Grow a Garden ในไลฟ์สดเนี่ยประมาณ สิบ นาทีแล้วผมก็ออกเกมเลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปกันดูนะครับว่าเขามีอะไรบ้างแบบรวดเร็วนะครับ ซึ่ง Grow a Garden เนี่ยจริงๆ มันก็ไม่ถึงกับไม่มีอะไรเลยขนาดนั้น แต่ว่าไม่ได้มีอะไรเยอะแยะนะทุกคนระบบเข้าใจง่ายกันเลยไปเล่นเกมอื่นนะ ที่ผมพูดไปเนี่ยอาจจะเอ้ยทุกคนแบบเอ้ย Grow a Garden แย่หรือเปล่าไม่จริงไม่จริงนะครับ อัปเดตดีมาก เพราะว่ามันมีความชิลอยู่ในนั้น นี่คืออัปเดตล่าสุดนะครับอ่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มจากศูนย์ทำเป็นผมแบบไม่ไม่เคยเล่นในไลฟ์สดแล้วกัน เพราะว่าผมก็เล่นได้น้อยมากๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะครับว่ามีอะไรบ้างแต่ว่าที่ผมดูคร่าวๆเนี่ยมี Warrior Pass ใช่ไหมเขาเรียกเป็นเกมปกติเกมอื่นๆแล้วกัน อาร์ วี MOBA นะครับ Free Fire หรือเปล่า Free Fire นี่มีไหมไม่รู้ <laughs> นะครับเกมมือถือเขาเรียกว่า Warrior Pass หรือว่าเป็นกิจกรรมรายวันนั่นเองนะครับ เราเนี่ยต้องเติมนะ ถ้าเติมเนี่ยก็จะได้ของด้านล่าง ซึ่งถ้าไม่เติมเนี่ยก็จะได้ของด้านบนทุกคน ซึ่งของสายฟรีเนี่ยก็จะไม่ค่อยเท่าเทียมกับสีทองเท่าไหร่ สีทองนี่คือสายเสียเงินนะครับ ซึ่ง เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า Robux อืม ใช้ได้ <laughs> หมายถึงว่าแพงอ่ะใช้ได้เลย เมื่อเราเนี่ยครับซื้อมาหรือไม่ก็เป็นสายฟรีก็ได้นะครับ เราทำ quest quest นึงเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะให้ สองร้อยห้าสิบ อี เอ็กซ์ พี นะครับ ซึ่งเวลหนึ่งเนี่ยต้องใช้ หกร้อย อี เอ็กซ์ พี นะครับ ก็ถือว่าน่าจะทำสักอืมสองสัปดาห์โดยประมาณนะครับสองสัปดาห์นะครับ <laughs> มันนานมากเลยนะ ก็ถือว่านานใช้ได้เลย ระดับหนึ่งเลยอะนานเลยนะครับ มี store ครับ เมื่อเราเอาเหรียญจากเจ้าเหรียญ reward ตรงนี้ครับทุกคนเนี่ยให้หนึ่งร้อยใช่ไหมหนึ่งร้อยเหรียญหนึ่งร้อยเหรียญนะครับ ถ้าเล่นสี่ร้อย ห้าร้อยห้าสิบซึ่งข้างบนก็ได้เหมือนกันใช่ไหมแต่ว่าได้น้อยกว่าเล็กน้อยอ่ะงั้นผมขอตีเข้าด้วยตาเปล่าเนี่ยรู้สึกว่าข้างล่างประมาณ สามพัน เหรียญครับ ข้างบนประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย อ่ะตีกลมๆก็คือ ห้าพัน เหรียญนะครับ ถ้าเราเล่นเสร็จ ห้าพัน เหรียญเนี่ยเราซื้ออะไรได้บ้างครับ อันนี้คือ seed ที่น่าจะหายากมากๆนะครับ เป็นระดับ prismatic ใน Warrior Pass นั่นเอง แล้วก็มีโกอเดี๋ยววัดโอ้ คืออะไรอะทุกคน Go all plant in your garden โอ้ คือถ้าคุณใช้เจ้าตัวนี้เนี่ยคือสวนของผมเนี่ยก็คือผลไม้เนี่ยโตหมดเลยมีเจ้าตัวนี้ด้วย lollipop โอ้อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้เป็น seed ใหม่ทุกคนโอ้ เจ้าตัวกินเจ้าพืชกินอันนี้เจ้าพืชกินกินแมลงว้าวอันนี้คืออยู่ในนี้เหรออ๋อเหรอผมก็หาอยู่นะเออหาไม่เจอเนี่ยอันใหม่ครับแล้วก็จะมี egg ใหม่นั่นเองนะครับ egg ใหม่เนี่ยรู้สึกว่าจะหาไม่ได้นะครับซื้อก็ไม่ได้นะครับเติมก็ไม่น่าจะได้ด้วยนะครับหาได้แค่การทำกิจกรรมเท่านั้นซึ่งกิจกรรมเนี่ยก็คือเจ้า jungle egg นะครับนี่ตรงนี้ซึ่งวิธีทำเนี่ยเดี๋ยวผมสอนนะครับว่าทำยังไงโอเคแล้วก็อีกที่หนึ่งนะครับครับคุณไม่ต้องทำกิจกรรมอะไรมากมาย เอ เอฟ เค ครับผมครับผม <laughs> แล้วพี่พี่มีอัปเดตตรงกลางเพื่ออะไรแต่ว่าจริงๆแล้วกิจกรรมตรงกลางเนี่ยทำไม่ยากนะทุกคนนะถือว่าเป็นกิจกรรมที่สนุกเลยนะครับเรียบง่ายและก็สนุกนะครับอ่ะเปิดเสียงหน่อย อืมเราเนี่ยให้มานะครับโชว์ตรงนี้ซื้อ seed นะครับไป อีโว นะครับแค่นั้นเองซึ่งเจ้าผลไม้ที่ seed อี โว เนี่ยเราก็จะต้องปลูกเขานะครับนี่รู้สึกว่าใช้เจ้ากบไม่ได้ด้วยนะไม่รู้ทำไมไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นบั๊กหรือว่าอะไรนะ <laughs> นะครับซึ่งเมื่อเราทำ อี โว seed เสร็จใช่ไหมทุกคนนี่อันนี้คือขั้นสี่นะอ่าเดี๋ยวทำให้ดูนะครับ อันนี้คือถ้า อี โว ใช่ไหมก็คืออ่าปลูกไปเรื่อยๆแล้วก็เอาไปแลกของแล้วเขาพอแลกของเสร็จเขาจะให้ seed เวลสองมาตันคือเวลสี่นะทุกคนนี่พอตันปุ๊บใช่ไหมก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับอ่า ได้แล้วอันหนึ่งโตได้ไหมเฮ้ยก็โตได้ดิโอ้ แสดงว่าตอนอัปเดตใหม่ๆเนี่ยบั๊กเกมแน่นอน อ่าโอเคงั้นเก็บไปหนึ่งอันสองอัน อุ้ยโอ้อีโวเวลสี่เหรอโอ้มีมีมีให้ seed เวลสี่ด้วยเหรอ อันนี้คือไม่จำกัดใช่ไหมเนี่ยไม่จำกัดครับพอเวลสี่ปุ๊บไม่จำกัดเลยโอเคเข้าใจแล้วอือฮึงั้นรดน้ำต้นไม้ไปโอเคได้แล้วอันนี้คือเวลหนึ่งนะครับเราเนี่ยเอาเวลหนึ่งเนี่ยไปให้พี่ครับผมลุงแซมใช่ไหมชื่อ <laughs> ชื่อใหม่ด้วยแซมมิวเหรอแซมมิวเหรอแซมแซมอะไร แซมแซมกล้ามยักษ์ละกันนะให้พี่แซมกล้ามยักษ์นะครับตรงกลางเราอ่าให้เจ้าบลูเบอร์รี่แล้วกันเราก็กดว่าอ่าฉันต้องการอีโวนี้เขาก็จะให้ของรางวัลใน stage แรกนะครับนี่ stage แรกคืออันนี้นะครับของตามนี้เลยนะครับแบบสุ่มซึ่งเมื่อกี้เราได้อะไรมา <laughs> ลุงแซมไม่บอกหน่อยเราสังเกตอ่ะอ่ะอ่ะยังมีอีก seed หนึ่งเอ้ยเห็นไหมทุกคนกิจกรรมสนุกนะครับเล่นเพลินมากๆนะครับเล่นเพลินสุดๆเนี่ยทุกคนได้อ่าสปริงเกอร์ basic มานะครับ tier แรกนะอันนี้คือ tier แรกอยู่เห็นไหม เป็นอันแรกๆนะครับ อันสองก็ได้ของตามนี้ไม่มีของใหม่นะ ส่วนของใหม่จะอยู่อันนี้เลยครับ นี่ jungle egg อันเดียวของใหม่ แล้วก็ถ้าทุกคนอยากจะฟาร์มเนี่ยก็คือเล่นได้เรื่อยๆเลย ทุกคนเห็นไหมง่ายมาก นี่ พอเราเวลหนึ่งเสร็จ เราจะได้ seed เวลสองมา อย่างที่ว่ากันไปนะครับ ก็จะไปเรื่อยๆนะ มันก็เลยวนได้เรื่อยๆนะครับ ทุกคนเนี่ย วนไปได้เรื่อยๆ ปลูกก็ง่ายๆนะครับ ชิวๆ เก็บมา evo เก็บมา evo เห็นไหมทุกคน เนี่ยโตแล้วแป๊บเดียว เราก็เอาไปให้ตรงกลางต่อนะครับ อ่ะ ลองใส่ evo เวลหนึ่งไปต่อ เนี่ยชึบรอบนี้เป็น อ่าสิบห้าหรอ อ๋อ นี่หรอ Event ครับ ก็คือว้ามาตรงกลาง นี่ก็ประมาณนี้นะ evo ขั้นแรกก็ของ <laughs> ของธรรมดามากเลยนะ อ่ะ เอาไปต่อ ชึบ เนี่ย ให้สิบ Harvest True ครับ ก็ถือว่าวนกันไป แล้วก็ได้ seed กลับมานะครับ คุ้มค่านะ แลกกัน ก็ถือว่าแลกกันได้นะครับ โอเค อันนี้คือเวลสองแล้ว เราก็ปลูกต่อไป จริงๆ ปลูกด้วยกันอาจจะดีกว่านะครับรดน้ำที่เดียวก็พอแล้ว อ่ะ อันนี้ pumpkin โอ้ได้ pumpkin เวลหนึ่งมา แต่ว่าจะ อ่า seed ไหนก็เหมือนกันนะทุกคนนะ ให้ของก็ได้รางวัลเหมือนเหมือนเดิม อ่ะเดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ small toy โอ้อันนี้เก่ง small toy เนี่ย แล้วก็เราก็ได้เจ้า pumpkin เวลสองมา ใช่ไหม evo สองต้องเรียกว่า evo สอง โอเคเนี่ยก็วนกันไปเรื่อยๆนะฮะ ถือว่าเพลินถือว่าเพลิน พอขั้นสี่ก็จะได้ seed มาเห็นไหมได้ seed มาด้วย ได้เจ้าตัวของผลไม้มาด้วยดิผลไม้คือเวลสี่นะครับ evo สี่ขั้นสี่ขั้นสุดท้าย ซึ่งถามว่าถ้าเราเอาของ evo เนี่ยไปให้พี่แซมมี่ ไม่ใช่แซมมี่โทษโทษ <laughs> อันนั้นมัน Steal Brainrot อันนี้ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ ลุงแซมเออชื่อก็เหมือนกันอีกแซมมิวแล้วกันนะให้พี่แซมมิวไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่านี่คือขั้นสูงสุดนั่นเองเห็นไหมไม่ได้แล้วนะครับ ขั้นสี่โอเค เมื่อกี้ขั้นสองเสร็จหรือยังลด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 ไปเรื่อยๆ ซึ่งสัตว์เลี้ยงขั้นสุดเนี่ยก็คือจะเป็นไข่นะครับ ตอนนี้ไม่รู้นะครับว่ามีหรือยังนะครับน้องไทเกิลนะครับในตลาด Grow a Garden นะครับ แต่ว่าผมว่าน่าจะมีนะครับนี่ไทเกอร์นะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์และก็อื่นๆอีกมากมาย ของฟรีนะทุกคนนะ ถ้าใครขี้เกียจแบบ <laughs> ขี้เกียจทำกิจกรรมเนี่ย ก็ เอ เอฟ เค ได้เลย <laughs> จะทำทำไมเนี่ย จริงนะ ผมก็ถามอยู่เหมือนกันนะทำทำไม ก็น่าจะเก็บแค่เมล็ดพันธุ์เวลสี่นะครับขั้นสุดท้ายมีดีวายด้วย นี่ Legendary เองเหรอ เนี่ยได้แล้ว วัด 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 <laughs> เฮ้ย เฮ้ย มาจังหวะพอดีมาก โอ้ mushroom ครับ งั้นผมก็ได้ครบแล้วสิตอนนี้ มีทั้ง pumpkin มีบลูเบอร์รี่ มีทั้งแบบ อ่าบีทรูทนะครับ แล้วก็มีระดับสุดท้ายนะครับ โอ้ ครบแล้ว โอเค อันนี้เวลสองก็ถือว่าง่ายๆนะ เราไป evo เวลสี่ให้ได้ให้หมด แค่นั้นก็น่าจะจบนะครับ นี่มีเสียงใหม่ด้วยนะเวลา restock นะครับ ปิ้งปองเมื่อกี้ โอเคบีทรูทเวลสองเสร็จแล้ว เก็บมา แล้วก็เจ้าบลูเบอรี่เวลสองก็เสร็จแล้ว นี่ เฮ้ย นี่คืออะไรอ่ะ ฮะ ให้อาหารเหรอ เฮ้ย ให้อาหาร ไอ้นี่เพิ่งรู้ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวนะให้อาหารได้ด้วยแป๊บนึง ผมต้องให้เวลสี่ครับทุกคน เพราะเวลสองเนี่ยเอาไปทำภารกิจ เอา seed เวลสามมาก่อน เฮ้ย อันนี้เพิ่งรู้ครับ ว่าเขาให้อาหารกันได้นะฮะนี่เวลสองก็จะได้ของตาม tier สองนะทุกคนนะนี่ อ่ะเดี๋ยวดูซิว่าอันนี้จะได้อะไรครับบลูเบอรี่บลูเบอรี่ได้ Godly Sprinkler ขอบคุณมาก แล้วก็จะได้ seed evo เวลสามมา นี่เห็นไหมนี่ครับ ประมาณนี้ทุกคน แล้วเมื่อกี้มีการให้อาหารเพื่อเพิ่มความใหญ่ด้วยเหรอ <laughs> เอาดีๆ เฮ้ย แบบนี้ก็น่าสนุกมากนะสิ เนี่ย size boost ครับ มี boost ตรงนี้บอกเลย อ๋อ ยิ่งให้อาหารก็คือยิ่งใหญ่ขึ้นหรอให้ให้ให้นี่ครับ นี่ เฮ้ย <laughs> เฮ้ย เฮ้ยเพิ่งรู้ โอ้ แล้วเราสามารถใช้กับพวกแบบพืชที่ไม่อีโวได้ไหมแครอท แครอทมาปลูกหน่อย คือถ้าได้เนี่ยเกม Grow a Garden จะเปลี่ยนวิธีเล่นไปเลยนะครับ เอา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 พืช เอาพืชอีโวไป อันนี้ อันนี้ชึบ พืชอีโว evolution กินได้ไหม ไม่ได้อ๋อ <laughs> ก็คือจะให้ได้เฉพาะแบบ อ๋อเจ้าพืชของอีโวด้วยกันเนี่ยทุกคนดูโอ้ <laughs> โอเคคลิปหน้า เดี๋ยวเรามาทำ evo mushroom แล้วก็ทุกพืชนะครับ เวลสี่ให้หมดนะครับ อ่ะ อันนี้คือมาคร่าวๆนะครับ มาสอนเล่นก่อน โอ้ น่าสนใจมาก เราสามารถทำฟาร์มได้เลยอย่างนี้ ฟาร์มแล้วก็ให้อาหารรัวๆ และคูณเขาแบบ หนึ่งจุดเจ็ด แล้วอะ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด อะโอ้ <laughs> เราสามารถใส่ได้แบบ คูณหนึ่งร้อยคูณสองร้อยได้เลย เอ้ย เจนเดลทำได้ดีมาก โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจนเดลมาถูกทางนะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยแอบตื่นเต้นเลย แอบตื่นเต้นเลยนะเนี่ย เฮ้ย เจนเดลเฮ้ย สุดยอด ไอผมก็ว่าอยู่ เอ๊ะ ปลูกทำไม อีโวเวลสี่ไม่เห็นมีอะไรเลยนะครับ ไม่ครับ มีครับ <laughs> มีของเล่นแล้วครับ เออ เจนเดล เจนเดล เฮ้ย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  เนี่ย อืมหนึ่งจุดสองแล้ว คือถ้าผมปั๊มเจ้าพืชมาเยอะๆเนี่ย คูณสักหนึ่งพันเลยเนี่ย โอ้โห <laughs> หลุด map อะทุกคน โอเคเข้าใจถึงความสนุกเลยครับ อัปเดตนี้โบซ่อมของผมเนี่ยก็คือ หรือของใครที่ใหญ่ๆเนี่ยบางบางคนนะ จะจำกัดอยู่แค่หนึ่งล้านล้านเท่านั้นเองหนึ่งทีนั่นเองนะครับ แบบนั้นไม่ไม่ไม่ <laughs> มันไม่ใช่วิธีแก้ทุกคน มันต้องแก้แบบนี้สิ เออ เพิ่มความการเล่นนะครับทำให้แบบหลุดโลกสายฟรีก็อยู่ได้อ่าเห็นไหมไม่ต้องใช้เจ้าพวกแบบแมว rainbow นะครับ กิจกรรมนี้ดีมากๆโหให้สิบเต็มสิบแล้วกันเรื่องเอ่อการเล่นนะ สนุกมากสนุกมาก สุดยอดสุดยอดสุดยอด โอ้ Grow a Garden เอ้ยเอ้ยเอ้ย ลุกลุกดูดีนะ ใช้ได้นะ ดูดีนะ ของก็ไม่มีอะไรใหม่แล้วนะครับ มีแค่นี้ แต่แค่นี้เนี่ยผมคิดว่า เฮ้ย มัน มัน มันดูดีมากเลยนะทุกคนนะ เออ ผมเลยบอกแล้วนะครับว่า Grow a Garden อัปเดตนี้ใช้ได้เลย ดีมากๆ แล้วก็พอมารู้เรื่องการเพิ่มความใหญ่ตรงนี้อีก โห ลูกเล่นมันเลยทีนี้ <laughs> ให้จากตอนแรกประมาณเก้าเต็มสิบเนี่ยผมให้สิบเต็มสิบเลยนะเออสนุกดีนะครับเออมันไม่น่าเบื่อแล้วอ่ะ มาครับช่วง Robux Man ทุกคนผมรู้ว่าทุกคนเนี่ยอยากเห็นเจ้าตัวนี้ อันนี้คือ Mizuchi ก็คือรถยนต์นั่นเองไม่ใช่ <laughs> Mizuchi ชื่อพี่ทำไมเหมือนรถยนต์เลยเจ้าตัวนี้คือมังกรฟ้ามันคือตัวอะไร อ่าเดี๋ยวเราขอไล่ก่อนแล้วกันนะครับสายฟรีเนี่ยได้อะไรบ้างเนี่ยได้ของธรรมดามากเลยนะครับแล้วก็ seed pack ต่างๆเอ๊ได้เฟลลี่ด้วยนะครับเฟลลี่ อันนี้แจนเฟลลี่เฟลลี่นี่คือจากเอกใหม่ใช่ไหมน่าจะใช่นะครับอืม ของก็ตามนี้ทุกคนเนี่ย Silver Dragonfly อันนี้ก็ Giant Silver Dragonfly เนี่ยครับ ก็ถือว่าเยี่ยมยอดนะนี่ Mizuchi โอเค แล้วก็สุดท้ายคือตบท้ายด้วยเจ้าพืชที่หายากที่สุดนะครับในอัปเดตนี้ถามว่าทำไงใช่ไหมครับผม <laughs> มี skip all ด้วย หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า Robux แต่ว่าเราต้องเอาอันนี้ก่อนดีกว่าเพื่อความปลอดภัยคือ skip หนึ่ง tier เนี่ยใช้ สี่สิบเก้า Robux อืมต้อง skip all ครับคุ้มกว่าเนาะโอเคอยากรู้อยากรู้อะมาครับไหนๆก็ระเบิด Robux แล้วนะครับไป ผมขอฝากร้านน้องยูหน่อยแล้วกันนะครับอุดหนุนได้เลยนะลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับมีทุกอย่างนะครับใน Grow a Garden นะครับทุกคนเก้าสิบเก้าคืนก็มีนะครับร้านใน iuccc Shop นะครับลิงก์ใต้คลิปได้เลยฝากนิดนึงไปงั้นลุยต่อนะครับอีก หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะครับอ่ะแป๊บนึงเอาตรงเอาเอาเจนเจนเอา <laughs> เจนเดลเฮ้ยอ๋อต้องให้ได้หนึ่ง tier ก่อนเหรอโอ้ยตกใจหมดอันนี้ครีมครีมอ่ะครีมโอ้โห <laughs> โอ้โหอีกนานและนี่คือแบบ quest จะรีทุกๆหนึ่งวันเดียวนะเฮ้ยถ้าสมมติผมไม่ skip all นี่คือนานมากเลยนะโอ้ น่าจะกี่วันนะทุกคนไม่รู้อะน่าจะเป็นเดือนอะเฮ้ยเนี่ยทุกคนเป็นเดือนจริงๆนะโอ้โหนานเกินอันเนี้ย โอเค เราซื้อเวลาแล้วกันนะครับไปทุกคนพร้อมเนาะ skip all แล้วเราจะเก็บให้หมดเลยนะครับฝากกดไลค์กด sub หน่อยแล้วกันใครที่ยังไม่กด sub ก็กด sub กันหน่อยแล้วกันนะเป็นกำลังใจให้ผมมากเลยไปลุยเนาะมาครับ เรียบร้อยอุ้ยทุกคนมาใช้แต้มเยอะมากอ่ะ อันนี้คือผม skip all ดูทุกคนโอ้โห แต้มประมาณนี้ทุกคนอ่ะดู ดูแต้ม <laughs> แล้วคือ ทำ quest วันหนึ่งได้วันละสองร้อยห้าสิบวัด แล้วดูใช้เวลเยอะมาก <laughs> หลังๆคือสี่หมื่นเวลเอ้ยมันทำเกือบปีเลยนะแบบนี้โอ้นานเกิน โอ้ได้ rainbow Mizuchi มาด้วย โอ้ดีนะที่ skip มาหมดเลยอะ <laughs> เนี่ย เหลือถ้าได้ หนึ่งหมื่น เอ็กซ์ พี ครับทุกคน ก็จะได้ pass point จริงๆ เอ็กซ์ พี เมื่อกี้รู้สึกว่าการปลูกสวนเนี่ยก็น่าจะได้ เอ็กซ์ พี ด้วยนะครับเมื่อกี้ก็คือผมลองเก็บพวกเอ่อ evolution นะก็ได้ เอ็กซ์ พี ของ World Pass มานะครับก็อ่ะอาจจะโอเคอาจจะมีฟาร์มอยู่นะเออมีฟาร์ม เอ็กซ์ พี ตรงนี้อยู่แต่ว่าผมก็ skip มาเลยแล้วกันอ่ะเราจะมาดูเจ้าตัว Mizuchi ตัวเดียวก่อนแล้วกันเดี๋ยวตัวอื่นเนี่ยเราจะไป evo seed คลิปหน้านะแล้วก็ปลูก seed ใหม่ทั้งหมดนะครับเพราะว่ามีเจ้าตัวนี้ด้วยต้นไม้กินคนระดับสูงสุดนะครับน่าจะครบที่สุดในเกมแล้วตอนนี้ อ่ะเรามาดู Mizuchi เอ้ยมันมีสองตัวนี่ใช่ไหม <laughs> ผมได้แบบ rainbow กับ Mizuchi แบบธรรมดามาทุกคนว้าวงั้นเอางี้ดีกว่าอ่ะรับเลยชึบ ชึบเจ้าตัว Mizuchi ตัวเล็กโอ้ยน่ารักจังตัวนี้เจ้าตัวนี้ผมแจกดีกว่าไม่ใช่ตัวนี้สิตัวนี้ตัวนี้ <laughs> ตัวนี้ครับผมแจกแล้วกันนะครับทุกคนคอมเมนต์ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคอมเมนต์ชื่อตัวเองมานะครับแล้วเดี๋ยวผมไปกดใจของคนไหนเนี่ยเดี๋ยวผมจะแจกคนนั้นแล้วกันนะครับแล้วก็ add ชื่อไปไปเจอส่วนตัวเลยนะกดง่ายๆก็อ่ะกด sub ช่องผมหน่อยแล้วกันนะครับ <laughs> สำหรับใครที่เป็นหน้าใหม่ไฟแรงนะครับอ่ะขอแค่นี้นะครับกด sub กดไลค์คลิปนี้หน่อยแจกแจกแจกตัวหนึ่งแจกตัวหนึ่งไม่ได้ใช้อ่ะ rainbow โอ้โห โอ้โหเฮ้ยตัวใหญ่ใช้ได้นะทุกคนเนี่ยหนึ่งกิโลแต่ตัวนี้คือ ศูนย์จุดเก้าหก กิโลโอ้ยเสียดายจังไม่ถึงหนึ่งกิโลแต่ว่าก็โอเค Mizuchi <laughs> เรียกเป็นรถยนต์เลยขอเรียกงี้แล้วกัน Mizuchi มา Mizuchi ทำอะไรได้เขาบอกว่าเวลาเราขาย fruit ที่มี mutation อซูเละใช่ไหมอซูเละซึ่งเขาเนี่ยจะมีโอกาส สิบสองเปอร์เซ็นต์ โอ้ที่จะ random เนี่ยครับ mutation from fruit นั้นที่เราขายไปเนี่ยให้กับอ่าผลไม้สักอันหนึ่งใน garden ของผมนะครับนี่คือความสามารถแรกครับทุกคนว้าวเวลาเราขายเฮ้ยเก่งตัวนี้ โอ้โหแสดงว่า คือถ้าตอนนี้คือเฮ้ยถ้าผมมีตัวนี้สักแปดตัวล่ะได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวคือขายปุ๊บใช่ไหม mutation ที่อยู่ในพืชนั้นก็จะไปยังสวนเราก็ไม่ได้เก่งอะไรมากนะแต่ว่าอาจจะเก่งเฉพาะอ่ะอาจจะเก่งสลับแบบใครที่ไม่มี mutation นั้นแล้วก็ไปขอพืชนะครับที่จากอีกสวนหนึ่งที่มี mutation อย่างเช่นเป็น Sub-Zero แล้วกันเราไม่มีนะครับในสวนเราตัวนี้เก่งตัวนี้โกงมาก โอ้ <laughs> เป็นตัวสายเก็บ mutation ทุกคนเฮ้ยเก่งเฮ้ยใช้ได้เลยซึ่งถามว่าเวลาเราขายแล้วเจ้าสถานะอาซูเล่เนี่ยต้องติดกับผลไม้นั้นหาจากไหนใช่ไหมความสามารถที่สองครับทุกสามนาทีนะครับเขาเนี่ยจะทำให้ผลไม้ใกล้ๆของเขาที่สุดเนี่ยให้กลายเป็นอาซูเละนะครับหรือว่าเป็น mutation อาซูเละนั่นเองเอ้ยโกงโกงมากตัวนี้สำหรับใครที่แบบกำลังเริ่มต้นใหม่เลยอ่ะเริ่มต้นใหม่เลยไม่มี Bone Blossom bug นะครับ <laughs> ไอ้นั้นคือที่ผมทำ bug เนี่ยอันนั้นไม่นับแล้วกันนะอ่าจะทำให้ตัวนี้อ่าเป็นผลยักษ์ขาย mutation อะไรนะครับเราใส่เจ้าตัวนี้เป็นตัวเดียวแล้วก็ให้ติดอาซูเละแล้วก็ขายพืชครับแค่นี้ใช้ T-Rex นะครับอ่ะเราก็อาจจะใช้ T-Rex สักหน่อยสักหน่อยหนึ่งในการโยกย้ายใส่สะโพกของ mutation ให้มาติดให้กับ อ่าต่างพืชต่างๆ แล้วก็อาจจะตบท้ายด้วยเจ้าสไปโนซอรัสนะเขียนไงละอ่ะเจ้าตัวนี้นี่แล้วก็ mark ว่าอยากได้ให้พืชอันไหนเนี่ยอ่าติดในหัวใจอันนั้นแล้วก็ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยสไปโนซอรัสเนี่ยเขาก็จะย้าย mutation ทั้งหมดในสวนเราให้กับต้นเดียวโอ้ สำหรับมือใหม่เนี่ย work มากนะครับ ตัวนี้เก่งมากๆ อ่าโอเค เฮ้ย อัปเดตนี้ เฮ้ย เล็กมากนะ เล็กจิ๋วแต่ไฟแรงสุดๆครับ คนมาใหม่หรือว่าอ่ะคนเก่าก็อาจจะตื่นเต้นได้นิดนึงเลยนะ ผ่านผ่านสิบเต็มสิบนะครับ อัปเดตนี้ อ่ะ ได้เวลาหาอะไรเล่นกับ Grow a Garden เลยนะ ทุกคนนะ โอเค งั้นคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เอาเจอใหม่คลิปหน้าครับ คลิปหน้าเนี่ย ผมจะมาทดลองแล้วนะ <laughs> ไม่สอนเล่นแล้วนะครับ see you ครับ รอดูได้เลยนะครับ ว่าผมจะทำบั๊กหรือทดลองอะไรนะครับ บ๊ายบายครับ